สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เป็นไงบ้างสบายดีกันหรือเปล่า กินข้าวกันหรือยัง ถ้ายังไม่ได้กินน่ะ สามารถเอามากินกับผมได้เลยนะ ส่วนในคลิปคลิปนี้ แน่นอนมีคำหยาบแน่นอน เพราะว่ามีเพื่อนคนหนึ่งอ่ะ แม่งมึนชิบหายเลย โอเค ไม่กลัวแล้ว เอ๊ะ แต่ปัญหาเหมือนเดิมนะ เสียงหายครับ ไม่เป็นไร วันนี้ดูดูไปก่อนเนาะ ขอบคุณมากครับที่รับชม บาย โอ้แม่งเอากล่องรถมาขายฝันกูอีก
โอ้โหเค้กเค้กนี่นี่นี่
โอ้ my god โอ้ my god เอา
ประตู
โกรธโกรธ
ประตู
โกรธ
เร็วเนี่ย
โอ้ย คิดว่ากูกับมันใครเทพกันวะ คิดว่ากูกับมันใครเทพกัน <laughs> คิดว่ากูกับมันใครเทพกัน คูณสี่มีอันนาใครเอาคูณสี่ไหม
ไม่
ไม่สนกูจะมาร์ค
เจอเจอซิปไลน์
เล่นมอนท่าบ้าง <laughs> เล่นมอนท่าบ้าง
สี่ครับ
เสียงเท้าวิ่งเนี่ยเสียงเท้าวิ่ง เพื่อน มันวิ่งมาแล้ว
นั้น
วิ่งมาแล้วเสียงเท้า เสียงเท้า โอ้ยมันมาแล้ว
อุ้ยตก
<laughs> ว้ายว้ายว้าย
อืม
เหี้ย
มีมันตกใจจริงเลย
เย็นแม่ โอ้ เวรกรรมมันเร็วจริงๆเลยวะ
มาแล้ว ไม่เป็นแล้วกูไม่วิ่งเข้ามาไม่มีปืนสักอัน
เวรกรรมมันตามทันเร็วจริงๆเลยเมื่อกี้ ทุกคนอยู่กลางทุ่งกูอยู่กลางทุ่งมันยิงกูแน่เมื่อกี้
ปืนเข้าเหรอ เฮ้ย ไม่ปืนไม่มีเลย
งำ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  โอ้ยกระเป๋า วิทยุโลกัน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูได้ฝุ่นจากฉี่ รถมัสแตงนะมันสวยว่ะ ฉันต้องการได้มัน มันเงียบเฉยเลยวะ
สองเฮ้ย เจ็บแต่พอดี
เว้ยเว้ยเว้ย เฮ้ย โอ้ย แล้วไอ้บนที่เนมาร์กนี่ตายยัง
ฮะ
ไอ้บนเนี่ย ตายยัง
อ่า ไม่เห็น ตายแล้ว ได้พับจีมา
อะไรวะน่ะ bro <laughs> oh my god oh my god <laughs>
อะไรเนี่ย
oh my god bro damn เฮ้ยยังอุ่นอยู่ <laughs>
ยังอยู่ยังกูเดียว
เขาย่อง โอโลเรกาบันไซ บันไซ ไม่มีใครเลยหลอกกู
เมื่อกี้มันมีอยู่แต่ตัวหนึงอะ
หลอกกู เฮ้ยเอาตกใจเงาตัวเอง และในสังเวียนต่อจากนี้จะเป็นศึกของ เกต นักชิงแชมป์อันดับหนึ่งที่เคยผ่านแชมป์มาแล้วมากกว่าหกสิบสมัย และคู่ต่อสู้ของเขาก็คือ เนศูนย์ศูนย์เจ็ด ฉายาดำดำดำโอ้ my god bro
เอาเอาอีกนะ โอ้โหต่อยมาเดียว เอาเลยเหรอ
วันนี้แหละเขาถึงครอบครองได้ถึงหกสิบสมัย
เฮ้ย โอ้โห กูรู้แล้วทำไมไม่ได้แชมป์
<laughs> เพราะอย่างนี้เขาถึงได้แชมป์ถึงหกสิบสมัย
มันใช้ปืน เหี้ย
เขาเก่งมากกับลูกสองคู่ใจ
แชมป์กับลูกสองคู่ใจของเขา
ไม่น่าแปลกใจเลยจริงๆครับสำหรับแชมป์หกสิบสมัยของเขา
ไหนไม่ค่อยจะมี
ลูกซองเขากลมมาก <laughs> ทั้งกลมเด่และสง่างาม
โอ้มันไปไม่รอกูเลย
เฮ้ย
มึงทิ้งทิ้งทิ้ง
โอ้ยเฮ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 ้ย
เออเออมันยิงกูเลย แต่ยิงมามาให้หน่อยยิงใช่ไหม
เมื่อกี้มันยิงกูได้
มันอยู่ตรงกูเลย โอ้โหหลายตัวเลยชิบหายเลย ชิบหาย ชิบหายแล้ว
สรุปทิ้งดีหรือไม่ดี <laughs> สรุปทิ้งดีดีหรือไม่ดี
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วไอ้เหี้ยมันตามกูมาเต็มเลย
สรุปที่ทิ้งนี่คือดีหรือไม่ดีวะเพื่อน
เอ็ดเอ็ดเอ็ดเตรียมขึ้นเอ็ดเอ็ดเฮ้ยเฮ้ย
ไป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 แมงโง่มายิงล้อแมงโง่มายิงล้อ
เร็วกูเร็วกูเร็ว เฮ้ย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 
เน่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 ตียิงตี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 ยิงตียิง
ไม่ขับตามกูไอ้ ไอ้ไม่ขับตาม
โอ้ยไปรถโชว์ไปรถโชว์
สองคู่ใหญ่เว้ยเฮ้ย ไม่ออก
โหคนดิ ไปไปไปหนีก่อนชิงก่อนชิงก่อนชิงก่อน
ไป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 
ไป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 
ไปไป
มันมาถึกทนจริงๆเว้ย
โอ้ย โอ้ย
อย่านะ
หลอก
มึงอย่านะ มึงอย่านะ
เฮ้ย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 
เฮีย
กูสงสัย มึงไม่คอหักได้ไงว่านั่งด้านใน
เอายังไงมากกับ
แรงปิดขนาดนี้
มึงเอายังไงมากกับ PlayerUnknown's Battlegrounds วะไอ้เหี้ย เกมจะตำนานเกมขายหลอกฝันเนี่ยสัส เกมผู้ขายหลอก
เฮ้ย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 
แน่จริงก็ยิงกูใส่ โอ้โหอย่ายิงนะ
อื้อหือ
โอ้ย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 แม่ง
เออ
กัดไม่ปล่อยวะเฮ้ย
อันนั้นรถ รถเขามันใส่ไป รถรถจริงมาหนึ่งตัวแล้วเก็ต
<laughs>
จริงมาหนึ่งตัวแล้ว
เอาแล้วไง
เฮ้ยเฮ้ยตี
โอ้โหมันคมเว้ยเฮ้ย มันคมเว้ยเฮ้ย
ผมจะเลยด้านหน้าเป็นตัวเก็ต มี รถมันนึง เปลี่ยนความคิดเปลี่ยน
ไหนรถวะ แม่งดิ โอ้ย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  Skibidi Toilet Skibidi Skibidi Toilet Skibidi Toilet Skibidi Skibidi Toilet แม่พลาดว่ะพลาดว่ะ เข้ามาดิ มันชุบเพื่อนเปล่าวะ
เสียหลัก
ไม่น่าชุบ
ตัว
จะไหวไหมเนี่ย
โอ้
เจอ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 มันอยู่ด้านนอกอ่ะเจอระยะทำการ ไม่เป็นไร มีสูตรโกง มันยิงงอกมาเลยวะ
ไม่ก็
โอ้ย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  เชี่ยเชี่ยเชี่ยอ๋อ โอ้โหมันเป็นแบบเดทรายเว้ย พับจีแม่งหลอกขายฝันชิบหายเลยวะ
ไหนวะ
โอ้ my god
โอ้ยพอ
ตาลาเล่โดตาลาล่าโมโตจิโดตาลาล่า
แต่ละเรื่อง
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah, ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite.
ตาลาเล่โดตาลาล่า เฮ้ยไอ้เจ้าของปกตินี่แม่งมาเปิดโชว์กูสักทีหยุดขายฝันกูเถอะ แม่ง
ไปเจ้าของตัวจริง
หยุดขายฝันกูสักทีดิ นี่อะไรอ่ะวีแบแบโอ้ my god อีวีแบฮูรองคำว่านี้สนุกกันทุกวันวีแบแบ เรียบยาว หมู่บ้านคนจน ไม่มีอะไรเลย สุดท้ายเราก็ต้องขึ้นไปตรงนี้อยู่ดีอ่ะ เราขึ้นไปตาย ว่าไม่น่าได้ขึ้นแล้วแหละไม่น่าได้ขึ้นแล้วแหละไม่น่าได้ขึ้นแล้วแหละไปย้ายถิ่นฐาน
ไม่ตาย
ย้ายถิ่นฐานนี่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 ตามกูตามกู
น่ารอด
follow for me follow for me follow for me
ลงไป ไหน โอ้โห
มันมันมันจบแล้ว
หาเลย ไหน
โอ้โหคูณแปด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
คูณแปดคูณแปดในฟาร์มคูณแปดในฟาร์มโอ้ my god
โอ้โห
เกมนี้ข้าคือผู้อยู่รอด
เป็นไรว่ามันทิ้งทิ้งผู้เล่นใหม่ไว้คนเดียวเลย
นี่ นี่ ทนไหมมึงทนไหวแล้วมึงทนไหวไหมแอบไว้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 
ทิ้งไว้
แอบไว้เงียบเงียบ
ทิ้งไว้ใจตรงตีน
ไม่เป็นไรเงียบ
เฮ้ยกูรอดแล้วกูรอดแล้วมันอยู่ในมันอยู่ในโบสถ์เลย
เงียบไว้ ไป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  เฮ้ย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 
แม่ง
ไปนี่เราไปกันดีกว่า
ว่าใช่ไหม ทำไมมันกระตุกจังวะ
มีคนคนหนึ่ง ยอมเสียสละตามมาตรา เฮ้ยเจอละเจอละเจอละมันวิ่งอยู่นั่น
เนี่ยยา
แถวนั้นแถวนั้น
มีทั้งยาใหญ่ยาเล็กเลยมึง
มันรู้ได้ไงว่าเราอยู่นี่ อืม จะเอามันให้ได้อะจะเอามันให้ได้อะ มันยังไม่ตายสักทีเว้ยเฮ้ย ถึกจังวะ
มันปาสโมก
เฮ้ยน็อกละ
ยาว
เอาเรื่องเว้ยเฮ้ย
เพื่อความเร็ว
ไปเว้ยไปเว้ย
ใครยิงวะ
กูเว้ย
เสียงม็อบด้วย My God
ไปต่อดีวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนขอดูแผนที่ก่อนดิ ไป water water สักอย่างเครียดอ่านละอ๋อ โอ้ยแค่นี้มึงก็เอาเว้ย sorry ว่ะ
โอ้ยโอ้โหลงหลุมโอ้ นี่คนละ
sorry ว่ะกูต้องใช้รถคันนี้เท่านั้น
มีคนหายแล้วชิบหายแล้วตรงกูมีรถ หนีไปก่อนนี้ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ตามมากูไปโอ้ my god
นี่ อะไร มันขับไปแล้ว
เอ้า คันนี้ไม่เอา กากโซนูปนี่
โอ้
รถเมล์
อะไรวะ ไอ้ตุ๊กตุ๊กตุ๊ก เออ
นี่ขึ้นเข่าดีลงเข่าดี อย่าดูถูกไอ้หนู เดี๋ยวเหินโชว์ด้วย
โอ้
อุ้ย
สี
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ดูสมดุลดูสมดุลดูสมดุลดูไว้
เอ๊ะเดี๋ยว
ไหนไหนวะ เฮ้ย
โอ้ย
ไหนวะ ความฝันจะเป็นจริงความฝันจะเป็นจริง
ว่า
เจอแล้วตัวผู้ อืมคราวนี้แหละ มึงเอ้ยมึงเอ้ย
เฮ้ย
ปะตี เราไปหาช็อตเด็ดๆเล่นกันดีกว่าเพื่อนเอ้ย
อันนี้ เฮ้ยทำไมรถมันไหลวะ
กูเห็นแล้วตี กูเห็นช็อตหนึ่งแล้วเพื่อนเอ้ย กูจะปลุกตำนานเกมนี้ขึ้นมาอีกครั้ง
เฮ้ยเฮ้ยกูเจออีกคันกูเจออีกคัน
ดูไอ้โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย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 อุ้ยเด้งเด้งเด้งโอ้ย
จะสุดจริง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตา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 ยมาเลยอีหนู อีสกอยราคาถูก ในบ้านเราไปหาอะไรทำสนุกสนุกกันดีกว่าเพื่อนเอ้ย
เออเออ
รู้ไหมรู้ไหมมันคืออะไรเพื่อน
กูรู้
เอ้ย ชัว
เฮ้ยเฮ้ยโอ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 ้ย
โอ้โหการยิง การยิงจี ที เอ ต้องโชว์ให้มันเห็นว่ะแม่งเอ้ย
โอ้ ย
อุ้ยช่าโอ้โห
ไอ้มันหมุนกูตกรถเลย
มันต้องช่ำเน่ มึงมันไอ้นิวบี้ดูของจริงดูของจริงดูของจริง
นี่ไง
ดูของจริงดูของจริง
ไม่มี เอาเอาแล้วมันตายคู่กัน
เฮ้ยนี่ตัวกูชุบได้ตัวกูชุบได้
ไอ้ตี ตี
ตัวกูชุบได้เชื่อกูตัวกูชุบได้ ตรงกูอะตรงตรงกูเลยอะตรงกูไหวเว้ยตรงกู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 
ไอ้ตี ไปอยู่ไปอยู่
เร็วเร็วเร็วนี้ชุบแล้วบึ่งขึ้นรถ กูพันยาแล้วบึ่งขึ้นรถเลย เร็วกว่านี้
รู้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  ไปรถรถ
มาลูกขึ้นรถเลยขึ้นรถเลยไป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 
รถ รถอยู่ที่นี่รถไปไหนอยู่นี่ไปติดที่บ้านไอ้ไอ้ขี่
นี่ชิปนี่เก็บชิปไปไหมนี่เก็บชิปกูเก็บเอง
อะไรกูไม่รู้กูไม่
ไปแล้วไปแล้ว
ไอ้
ไอ้ตีไอ้ตี อุ้ยอุ้ยวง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 ดูละหารดูละหารดูละหารโอ้
กูเจอกูก็ตุ๊ก
เฮ้ยกูว่ากูไหว กูว่ากูไหว
ที่ชุบใหม่ก่อน
เออเถอะนะ เชื่อใจตัวกูเพราะกูคือ จานแก่เก็ต
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
นี่ นี่ แน่ใครอะใครอะ
คนคนทุกคน
กูเต็มเลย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 วิ่งกันเกลื่อน
ดีแล้วกูมาพอดี
ดีนะเนี่ยกูมีไม้ตัดซอยคอยซอยเซเฮีย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮียรถวิ่งผ่านหน้ากู
โอ้ย
เหิน เหินด้วยวิ่งวิ่งชนไฟ
เนี่ยยังไม่ช่ำเว้ย ไอ้นิวบี้เฮ้ยแวะก่อนแวะต้องแวะต้องแวะน้ำมันหมด
น้ำมันกูก็หมด
ต้องแวะต้องแวะ แล้วเข้าดูราหาเราต้องหาของกินไม่งั้นแม่งพยศ โอ้โห เย้เบเบ้ หาอาหารให้ลูกชายตัวน้อย มันกำลังร้องหิวอย่างโอกเวกโวยวาย ถังน้ำมันพวกนี้มันใช้ได้ไหมว่าเต็มไปหมดเลยเนี่ย โอ้ย บ้านตั้งใหญ่ใจมันป๊อตจังวะไม่มีน้ำมันเลย โอ้โหลูกนี้ใจปลาซิว เฮ้ยน้ำมันหายไปไหนหมดวะ
หน่อย
เงียบ วิญญาณไม่มีสิทธิ์พูด เอาน้ำมันมาเลยอยู่ให้สิทธิ์พูดเต็มที่เลย
มันไม่มีเลย
เออ
อยู่ใน
โอ้ my god เดี๋ยวควักมาดูแป๊บนึง แป๊บนึง
ที่ชุบชุบชุบ
กูได้เลย
ตรงหน้า
กูใจแข็งพอกูใจแข็งพอ ใจแข็งพอสิ เพื่อมึง
ตรงไหน
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีน้ำมันเลย
ไปแล้ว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 มันยิงกูมันยิงกู มันยิงกูมันยิงกู อย่าทำกูอย่าทำกู
อุ้ย
อย่าทำกู เออ
รอบสองจุด ไม่ได้
บ้า
นี่ นี่ชิป นี่เก็บชิปเก็บ ชิปไปไหนวะกูไม่รู้
เออมึงกดเข้าไปจะเป่ามันจะหนีมันจะเห็นเลยอะ
เอาให้ไปไปแล้วกันเนี่ย นี่
เฮ้ยเฮ้ยยิงยิง เจนโต
อุ้ยอุ้ย
ตาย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 
ไปเลย ไม่มีเสียงเขา
อ่า โอเคทุกคนจบกันไปเท่านี้สำหรับรายการจารย์แก่เก็ตสำหรับ พับจี ใน อี พี ที่สองก็ต้องจบกันไปในเพียงแค่นี้ก่อนเพราะว่า เพราะว่าจบไม่มีอะไรมากนอกจากคำว่าจบโอเคไหมถ้าอยากดูอยากสนใจสามารถกดไลค์เป็นกำลังใจคอมเมนต์บอกเราได้ว่ามีอะไรผิดพลาดหรือว่าหรือว่า ไม่พอใจอะไรนะ อ่าถ้าเกิดไม่พลาดคลิปใหม่กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเจอกันคลิปหน้าครับบาย